ทั้งสี่ประการด้วยอายุวรรณะสุขะพละจงสำเร็จแด่ท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนมาณโอกาสนี้ที่ได้ร่วมทำบุญกับข้าพเจ้าท่านหมอฤาษีปู่ชัยใจดีหมอพระธุดงค์ขออุทิศผลบุญและ แผ่ผลบุญอันรวมลงมาด้วยตบะเดชะกุศลผลบุญบารมีทั้งหลายขอให้ท่าน ที่ร่วมบริจาคทานมาตลอดจนบุคคลที่เป็นที่รักบิดามารดาครูบาอาจารย์ลูกหลานเหลนโหลนเจ็ดช่วงโคตรเก้าช่วงคน ดวงวิญญาณญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีขอให้จงได้มารับเอากุศลผลบุญในการตักบาตรทำบุญข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรทำบุญถวายพระสงฆ์ในวันนี้รวมถึงการถวายน้ำดื่มที่ท่านร่วมบริจาคทรัพย์ปัจจัยมา ขอให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขาดไม่ได้ เขินขอให้เป็นผล จากใจของข้าพเจ้าผู้อุทิศบุญนี้ขอให้ถึงท่านที่ล่วงลับไปแล้วญาติของท่านก็ดีและท่านที่มีญาติเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายในทันทีทันใดในฉับพลันใน3 วัน 5 วันและ 7 วันท่านที่สุขภาพ
ณโอกาสต่อนี้ไปเรียนเชิญทุกท่าน
ไม่แข็งแรงก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บท่านที่
ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
มีความสุขอยู่แล้วมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก็ให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านที่กำลังสอบเลื่อนขั้น
ไหว้พระ สมาทานศีล พร้อมกันเป็นภาษาไทยนะครับ
หรือสอบเข้าบรรจุงานใหม่ก็ขอให้ได้
อิมินาสการเรนะ
ในเร็ววัน 3 วัน 5 วันและ 7 วันและท่านกำลังที่ต้องการมองหาโชคลาภเงินทองก็ขอให้ได้สมหวังใน
พุทธังอภิปูชยามะ
3 วัน 5 7 7 วันในวันนี้ท่านที่
อิมินาสการเรนะ
ต้องการมองหา
ธัมมังอภิปูชยามะ
งานใหม่ช่องทางการทำกินก็ขอให้ได้ใน 3 วัน 5 วัน 7 วัน
อิมินาสการเรนะ
ท่านทั้งหลายมีความสุข
สังฆังอภิปูชยามะ
มีความทุกข์อันใดก็ขอให้ได้ พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายขอให้ท่านและครอบครัวปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายโดยอายุวัณโณสุขังพลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
อิทังโนยาตินังโหตุสุเขตาโหตุยาตโย
วาคาโตภะคะวตาธัมโม
สัพเพสัตตาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริห
ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
รันตุสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสม ซึ่งทานบุญก็ดีศีลบุญก็ดีสมาธิบุญก็ดี
สังฆังนะมา มะยังพันเต
ภาวนาบุญก็ดีปัญญาบุญก็ดีขอจงบริบูรณ์พูนพ้น
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ภายในจิตในใจในกายในธาตุในขันธ์ในจิตวิญญาณ
ติสรเนนะสห
ทั้งชาตินี้และชาติหน้านำส่ง
ปัญจ ศีลานิยาจามะ
ให้กับท่านทั้งหลาย ได้สมสำเร็จถึงความมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จ
ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงีรักขณ
พลันทันท ด้วยเทินสาธ
ทายะ ติสรเนนะสห
ุสาธุสาธุ
ปัญจ ศีลา